สก็อตต์ ไวแลนด์ and the Wild Spouts โปรเจกต์ล่าสุดของ สก็อตต์ ไวแลนด์ คือความพยายามครั้งล่าสุดของร็อกสตาร์ผู้อื้อฉาว ที่กลับมาฟอร์มวงหวังผลิตผลงานสร้างชื่อในวงการอีกครั้ง แต่อัลบั้มชุดแรกที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปีกลับกลายเป็นอัลบั้มชุดสุดท้ายของนักร้องวัย 48 ปี เมื่อเพื่อนนักดนตรีพบร่างไร้วิญญาณของนักร้องดังบนรถทัวร์ของคณะช่วงคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยวง สก็อตต์ ไวแลนด์ and the Wild Spouts กำลังเตรียมตัวเปิดการแสดงที่เมืองบลูมิงตันรัฐมินเนโซตาในคืนวันศุกร์นี้ สก็อตต์ ไวแลนด์สร้างชื่อในฐานะนักร้องนำของ Stone Temple Pilots หนึ่งในวงร็อกที่ทำให้กระแสดนตรีกรันจ์โด่งดังไปทั่วโลกตลอดช่วงยุค 90 ซึ่งต่อมาในยุค 2000 ไวแลนด์ยังร่วมก่อตั้งวงซูเปอร์กรุ๊ป Velvet Revolver กับอดีตสมาชิกของวง Guns N' Roses ซึ่งทั้งสองวงทำยอดขายรวมกันกว่า 40 ล้านชุด และประสบความสำเร็จด้วยการคว้ารางวัลแกรมมี่อวอร์ดสาขา Best Hard Rock Performance มาได้ทั้งสองวง แต่เส้นทางดนตรีของไวแลนด์ต้องสะดุดบ่อยครั้งจากปัญหาส่วนตัวและยาเสพติด ทั้งการถูกจับกุมในข้อหาครอบครองโคเคนเมื่อปี 1995 ถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ 2 ครั้งในปี 2003 และ 2007 และเคยเข้ารับ
Rehearse at my own studio.
อย่างไรก็ตามศิลปินวงการร็อกมากมาย ไว้อาลัยต่อการจากไปก่อนวัยอันควรของไวแลนด์เพื่อรำลึกถึงช่วงเวลาที่อดีตนักร้องดังเคยประสบความสำเร็จในฐานะศิลปินที่มุ่งมั่นในงานเพลง